ประวัติเหล่านี้แม้ตัวเขาเองจะพยายามชี้แจงแสดงให้เห็นว่านั่นมันไม่เกี่ยวนั่นมันคือแป้งนั่นมันจบไปแล้วแต่เอาเข้าจริงๆถามว่าคนเชื่อไหมคนไม่ค่อยเชื่อต่อคำชี้แจงของคุณธรรมนัสสักเท่าไหร่ ประวัติเหล่านี้ มันเป็นประวัติที่ไล่ล่าคุณธรรมนัสนะคุณธรรมนัสซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยแท้ๆยังคิดจะล้มพลเอกประยุทธ์นะเห็นไหมอยู่กับพลเอกประวิตรถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นพรรคเดียวที่หนุนรัฐบาล แต่คุณธรรมนัส กลับเป็นหัวหอกในการที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ ก็ปลดออกจากการเป็นรัฐมนตรีเอาสิพลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กับคุณธรรมนัสเป็นไงก็ยกลูกพรรคออกไปโอ้โหทั้งที่สนับสนุนกันมารักกันปานจะกลืนกินเหมือนพี่เหมือนน้องในไส้เลยแหละ ก็โดนคุณธรรมนัส ดึงสสออกไปเรียกว่า พลเอกประวิตรเนี่ยต้องถึงขนาด กระอักอะเพราะตัวคุณธรรมนัสเอาเข้าจริงๆนะไม่ได้คุยเลย แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรกันนะ แกคงจะขายไม่ได้สักเท่าไหร่เพราะเวลาคนมองตัวคุณธรรมนัสหรือสสธรรมนัสรัฐมนตรีธรรมนัสเนี่ย มันก็มีอะไรที่คน คลางแคลงใจอยู่เรียกว่าภาพพจน์มันไม่ดึงดูดใจที่จะให้คนเลือก หัวหน้าพรรคคนนี้เป็นนายกรัฐมนตรีและจะหย่อนบัตรให้แก่พรรคกล้าธรรม ก็คอยดูในสนามเลือกตั้งก็แล้วกันแต่ถ้าเรามาดูตัวคุณธรรมนัสจริงๆนะ จะเห็นได้ว่าตอนที่เขาเป็นรัฐมนตรี เขามีความมุ่งมั่นทุ่มเทจริงจังเด็ดขาดเข้มแข็ง ในการทำงานลงพื้นที่โอ้โห ยิ่งตอนน้ำท่วมเห็นไหมถือโทรโข่ง กวาดถูเช็ด เอากันแบบเอาจริงเอาจังมากนะ แล้วเวลาแกประชุมข้าราชการพูดกับข้าราชการนี่ ไม่ทำตามนี่ไม่ดำเนินการตามนโยบายปลด ย้าย จัดการ คอยดู แสดงถึงความมีอำนาจใช้พระเดชอย่างเต็มที่ แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนมีอำนาจนะอย่ามาเล่นกับผมนะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าลีลาของรัฐมนตรีคนอื่นๆทั่วไปที่เราเห็นขนาดพลเอกประยุทธ์หรือพลเอกประวิตรก็ไม่แสดงอาการกล้าวกลาง เหมือนคุณธรรมนัส ก็น่าคิดนะครับ เพราะประวัติในอดีตของเขาเนี่ยมันเหมือนกับเป็นภาพที่หลอกหลอนในตัวเขาและหลอกหลอนพี่น้องประชาชนเคยรับราชการ เคยออกจากราชการ เคยมีคดีเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดในต่างประเทศ ก็แปลว่าประวัติของเขาเนี่ยมันเป็นที่คลางแคลงวิตกกังวลไม่แน่ใจของพี่น้องประชาชน แม้แต่ในสภานี่ก็มีการฉีกถลกหนังกันมาแล้วว่าเป็นยังไงมายังไงเนี่ยโดยพรรคประชาชนเนี่ยถลกละเอียดมาหมดประวัติเหล่านี้แม้ตัวเขาเองจะพยายามชี้แจงแสดงให้เห็นว่านั่นมันไม่เกี่ยวนั่นมันคือแป้งนั่นมันจบไปแล้วแต่เอาเข้าจริงๆถามว่าคนเชื่อไหมคนไม่ค่อยเชื่อต่อคำชี้แจงของคุณธรรมนัสสักเท่าไหร่ ประวัติเหล่านี้ มันเป็นประวัติที่ไล่ล่าคุณธรรมนัส เป็นประวัติที่หลอกหลอนตัวคุณธรรมนัส ซึ่งจะทำให้ตัวคุณธรรมนัสนั้นเนี่ย ผมว่าโตยากเพราะถ้าจะโตขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ย จะโดนกระชากลากถูลากไส้กันออกมาอีกว่ากี่ขดกี่ขดเป็นยังไง คราวที่แล้วที่เป็นรัฐบาลร่วมกับคุณอนุทินเนี่ยที่บอกว่าจะเป็น4 เดือนดีนะ มันยุบสภาไปตอน2 เดือน ถ้าเกิดเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจเมื่อไหร่เนี่ยผมว่าคุณธรรมนัสอีกคนหนึ่ง ที่จะต้องถูกถลกหนังหัว ในความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์รวมทั้งมาตรฐานจริยธรรม เหล่านี้เนี่ยคุณธรรมนัสเนี่ยนะครับ เป็นใหญ่เป็นโตเมื่อไหร่เป็นรัฐมนตรีเมื่อไหร่โดนเมื่อนั้น แล้วยิ่งบทบาทที่แสดงออกถึงการใช้อำนาจหรือเหมือนกับเป็นผู้มีอิทธิพลเนี่ยมันดูใครๆดูแล้วว่าเฮ้ยมันน่าล่อจึงประเมินกันได้ตามที่คุณถามเลยว่าจะโตไหมพรรคนี้จะได้สักเท่าไหร่ผมก็ประเมินว่าขนาดนี้เนี่ยก็เยอะมากแล้ว และตัวคุณธรรมนัสเนี่ยนะ ถ้าเกิดมีการจัดตั้งรัฐบาลจริงๆผมไม่แน่ใจนะว่านายกรัฐมนตรีคนต่อไปหรือจะเป็นคุณอนุทินก็ตามที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยไม่ใช่เฉพาะกิจเฉพาะการเนี่ยเขาจะเอาตัวคุณธรรมนัสมาเป็นรัฐมนตรีอีกหรือเปล่าเพราะขืนเอามาเนี่ย จะฉุดลังกระชากลากดึงตัวนายกให้หลุดไปเหมือนคุณเศรษฐาหรือเปล่าอันนี้น่าคิดก็เรียกง่ายๆว่า เราจะแสดงบทบาทเพื่อพี่น้องประชาชนจะแสดงบทบาทในการทำงานแบบจริงจังทุ่มเทอย่างไรก็แล้วแต่แต่ ประวัติในอดีตเนี่ย มันลบไม่ได้และประวัตินี้มันไม่ใช่ทำให้ประชาชนคลางแคลงในการเลือกตั้งเท่านั้นนะ แม้แต่คนเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ยังผวาในการที่จะตั้งเขาเป็นรัฐมนตรีใครจะพูดถึงเรื่องมิตรแท้ศัตรูถาวรทางการเมืองก็แล้วแต่เถอะแต่คนอย่างคุณธรรมนัสเนี่ยใครที่เอามาร่วมรัฐบาลเนี่ยเขาจะต้องคิดเหมือนกันนะ ขนาดในยุคนั้นเนี่ย ซึ่งถือว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยไม่ธรรมดานะ มาจากหัวหน้าคสช.แล้วมาเป็นนายกรัฐมนตรีมีเสียงสวอีก250นะคุณธรรมนัสซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยแท้ๆยังคิดจะล้มพลเอกประยุทธ์นะเห็นไหมอยู่กับพลเอกประวิตรถ้าจะว่าไปแล้วก็เป็นพรรคเดียวที่หนุนรัฐบาล แต่คุณธรรมนัส กลับเป็นหัวหอกในการที่จะล้มพลเอกประยุทธ์ ในที่สุดพลเอกประยุทธ์ ก็ปลดออกจากการเป็นรัฐมนตรีเอาสิพลเอกประวิตร หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กับคุณธรรมนัสเป็นไงก็ยกลูกพรรคออกไปโอ้โห ทั้งที่สนับสนุนกันมารักกันปานจะกลืนกินเหมือนพี่เหมือนน้องในไส้เลยแหละ ก็โดนคุณธรรมนัส ดึงสสออกไปเรียกว่า พลเอกประวิตรเนี่ยต้องถึงขนาด กระอักอะ ลูกน้องเลขาธิการพรรคแท้ๆพอมาถึงคุณทักษิณ เห็นบอกว่ากินไวน์กันเกือบทุกวัน ร่วมรัฐบาลกัน ถึงเวลาเปรี้ยง ไปอยู่กับพรรคภูมิใจไทยกับคุณอนุทินเสียแล้วเนี่ย บทบาทท่าทีทางการเมืองในลักษณะอย่างนี้เนี่ย คุณคิดว่า คนที่จะเอามาร่วมรัฐบาลนี่คงต้องคิดเหมือนกันนะว่ามันจะมีความจริงใจกับเราหรือเปล่ามันจะเป็นบ่าวฆ่านายศิษย์ล้างครูหรือเปล่าวะ นี่แหละผมจึงมองว่า ในสถานการณ์อย่างนี้เขามีสิทธิ์ได้สส30 40แล้วก็ได้เป็นรัฐบาล แต่ถ้ามองในระยะยาวๆเนี่ยผมว่ายาก เพราะคนที่จะเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย ภาพมันต้องดูใสๆนะสว่างๆนะแต่คนที่เขามองหรือเขามีข้อสังเกตว่าเทาๆดำๆเนี่ยคนเขาจะคิดยังไง ขนาดเงินที่ว่า เทาดำหรือสกปรกเนี่ย เขายังต้องหาวิธีทำให้มันขาว ด้วยการเล่นแร่แปรธาตุในหลายวิธีคนก็เหมือนกันครับ คนที่มันเทาที่มันดำที่มันสกปรกเนี่ย เขาก็ต้องพยายามฟอกตัวเอง ให้มันดูว่าเป็นคนขาวเป็นคนสะอาดเป็นคนดีถ้าในสมัยก่อนก็ทำยังไงครับก็ไปบวชพระแต่ในยุคนี้ก็ทำไงครับก็ต้องไปเล่นการเมืองนี่แหละครับจะเห็นได้ว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้มีอิทธิพลต่างๆในจังหวัดโน้นจังหวัดนี้เยอะแยะไปหมดที่เป็นคนที่มีประวัติมีปัญหามีเรื่องมีราวมีคดีความก็พยายามที่จะฟอกตัวเองทำทีเป็นพ่อพระช่วยเหลือนู่นนี่กับชาวบ้านแล้วในที่สุดก็โดดมาเล่นการเมือง นี่เป็นการฟอกตัวของคนในยุคนี้หลายคนที่เทาทำธุรกิจมืด ได้เงินมาแล้วก็มาเล่นการเมืองลงมาเล่นการเมืองเนี่ยด้วยเหตุผลสองประการประการหนึ่ง ปกป้องตัวเอง แล้วก็ปกป้องธุรกิจของ ตัวเอง ประการที่สอง ทำให้คนอื่นเห็นว่าเราเป็นคนดี เป็นคนที่ บริสุทธิ์ ประชาชนเลือกตั้งมาแล้วก็เป็นเกราะป้องกัน ทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนแต่คนพวกนี้เบื้องหลังคือเทาและธุรกิจมืดคุณธรรมนัสจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าผมไม่รู้และจะต้องการฟอกตัวเองให้มันเป็นเหมือนคนอื่นหรือเปล่าผมไม่รู้สิ่งที่พูดออกมาเนี่ย ผมกำลังจะมองคุณธรรมนัสและพรรคกล้าธรรมด้วยใจเป็นธรรมว่าคนที่มันจะเติบโตทางการเมืองได้นั้นเนี่ย มันต้องมาจากความศรัทธาของพี่น้องประชาชน แต่ตัวคุณธรรมนัส และพรรคกล้าธรรมเนี่ยมองดูแล้ว ความศรัทธาของประชาชนที่มีต่อเขาหรือต่อพรรคนั้นผมว่ายังไม่ถึง เพราะประวัติของเขานั้นจึงกลายเป็นชนักที่ปักหลัง เป็นตัวปิดกั้นศรัทธาของประชาชน ทำให้พรรคนี้และคุณธรรมนัสคงไม่มีทางที่จะโตไป